คู่หูพอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
Basket Count Touchdown.
<chuckles> เออ
<laughs> นะครับก็เนี่ยจะคุยกันในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงครับพี่แจ๊บ
เออ อืม อ่า
เห็นแล้วรู้สึกวิบว้าวอะไรยังไงบ้างไหมกับช่วง off season
ถามว่ายังมันยังไม่มีเทรดแบบเปรี้ยงๆมันยังไม่มี super team ที่ชัดเจนที่เกิดขึ้นดังนั้นความฮือฮาก็มีเท่าปีอื่นแต่ก็ยังไม่ได้ว่าว้าววือวาว
ครับ
วีดวายกระตุ้นเท่าไหร่
ครับ
นะครับอย่างเดวิสต่อสัญญากับเลเกอร์สก็เป็นไปตามที่คาด
5 ปี 190 ล้าน
5 ปี190 ล้านก็เหมาะสมแหละแล้วเขาก็มอง
ก็เป็น supermax แต่ไม่ใช่เป็นโคตรแม่ max เพราะมันน่าจะแพงกว่านี้ได้
คือ เดี๋ยวนี้เนี่ย เราเห็นหลายคนเขานิยมต่อ2 ปีเขาค่อยเซ็นไปเรื่อยๆแต่ว่าตัวเดวิสเองเขา
ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่ได้มั่นใจเรื่องของสภาพร่างกายว่า
ร้อนไง ร้อนไง <laughs>
เกิดเซ็นสั้นแล้วเกิดเจ็บขึ้นมานะบางครั้งมันก็เสียโอกาสไปนะครับก็ต่อยาวไปดีกว่านะ
ครับ ใช่ครับ ส่วนคนอื่นๆ gordon hayward ก็ประมาณนึง
แพง
แพง
แพง คืออีกแล้วอ่ะคือ
ครับ
ไม่รู้นะความเห็นส่วนตัวคิดว่าแพงไป
เขามีการตลาดสำหรับ white chocolate หรือเปล่า เขาเลยแพง
อันนั้นมันน่าจะเป็น แต่ว่ามันไม่ได้ขนาดนี้นะคือราคานี้เนี่ยคุณได้คนที่ไม่มีดีกรีระดับ All Star มาเนี่ยผมว่าแพงไป
เอายังไม่เจ็บเขาก็ All Star เปล่า
ไม่เคยตกคือโอเคระดับผมว่าฝีมือใกล้เคียงแต่อย่างน้อยคุณยังไม่เคยติดอ่ะยังไม่เคยติด All Star เนี่ย
ครับ
ก็ผมว่าแพงไปนิดนึงนะกอร์ดอนเฮเวิร์ด
อินแกรมเป็นไง
แล้วก็คืออินแกรมอย่างดีอารอนฟ็อกซ์อย่างกลุ่มที่ได้ max ของเขาไปเนี่ยก็เหมาะสมนะคือ
อาเดบาโย ครับ ครับ
มันเหมือนเป็นไฟต์บังคับอะในเมื่อคุณเป็นโฉมหน้าของแฟรนไชส์นี่คือราคาที่ทีมต้องจ่าย
ครับ
มันเหมือนเป็นไฟต์บังคับซึ่งบางคนอาจจะดูว่า อาจจะดูพอดีพอดีบางคนอาจจะดูควรจะได้มากกว่านี้แต่ว่าในเมื่อ max มันคือ max ได้แค่นี้
ครับ
นะ
คืออธิบายก่อนว่าเรื่องของ Max Contract เนี่ยครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ
อืม ครับ
Max Contract ไม่ใช่ว่ามีเท่าไหร่จะจ่ายได้เหมือนฟุตบอลนะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่
เขาจะมาเหมือนกับว่าอายุงาน 7 ปีแล้วค
ใช่ตามประสุบการณ์ในทีม
ณจะจ่ายได้เท่านี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีดีกรีอื่นๆ
ใช่
เช่นเหมือนกับว่าติด All Star ไหม ติดผู้เล่นเกมยอดเยี่ยมเกมอะไรบ้าง
อืม ก็บวกไปอีก
ก็ถึงจะบวกได้
อืม
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมโดโนแวนมิเชลถึงแพงกว่าเดอารอนฟ็อกซ์ทั้งที่เป็น
อ่าฮะ
Max Deal ด้วยกันทั้งคู่
อ่าฮะใช่ใช่ใช่ก็รุ่นใกล้ๆกันก็ได้สัญญา
นะครับครับ ครับ
ค่อนข้างใกล้เคียงกันทั้งนั้นนะครับก็ผมว่ามันเป็นไฟต์บังคับอะทีมมันยังไม่ต้องจ่าย
ครับ อย่างด้วยกฎนี้ก็ทำให้ผู้เล่นที่ส่วนตัวผมก็มองว่ามันเป็นฝีมือการเล่นแล้วก็บทบาทกับทีมมันก็อยู่ในขั้นซูเปอร์สตาร์นะ
เออ
แต่ถูกมาก
เออ ใคร
อย่างเฟร็ดแวนวีทเนี่ย
อ่า
ก็ถูกอ่ะ
เท่าไหร่ปี
10 กว่าล้านเหรียญเอง 4 ปี
อืม
4 ปี
ก็ไม่ max
85 ก็ตกปีละ
4 ปีก็20กว่า
เออ
ก็เรียกว่าไม่แพงก็เรียกว่าไม่แพงแวนฟลีตเนี่ยผมว่าอยู่ในยังไม่
ก็ไม่แพง
A แล้วกัน
ครับ
นะเขาเล่นดีขึ้น
อืม
และพัฒนาจากตัวเข้าใจว่า undraft ด้วย
ใช่ครับ
นะขึ้นมาเนี่ยมาไกล
ครับ
นะ20กว่าล้านต่อปีสำหรับเขาผมคิดว่าเขาพอใจอ่ะแล้วก็แต่จะให้ max เลยผมว่าก็มันจะให้เฮ้ยแวนฟลีตได้เท่าอย่าง ดีเวนบุ๊กเกอร์อย่างเงี้ยมันก็ยังไงอยู่ถูกว่าอะไรอย่างงี้ป่ะอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ้าวตัดสินคนจากชาติกำเนิดอะครับ
เอาไม่
<laughs>
คืออันนี้คือที่พูดแต่ว่าเขาเล่นดีแต่ว่าตัวผู้เล่นพอใจทีมก็พอใจจะจ่ายประมาณนี้ก็เป็น
อา ๆ เข้าใจ แต่ว่าเทรดหนึ่งที่เราควรจะใช้เวลาในเบรกแรกนี้เยอะนิดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเทรดที่ถ้าเกิดย้อนกลับไปสัก
อืมอ่า อ่าอ่า
5 ปีที่แล้ว
อ่าฮะ
แม่งต้องเป็นข่าวใหญ่โลกหยุดมองเลยนะ
อ่า
โลกเย็ดหวยหยุดมองเลยนะ
อ่า
มันจะเป็นไปได้ไงว่าอยู่ๆจอห์นวอลเทรดแลกกับ
อ่าฮะ
Russell Westbrook อะ
<laughs> เออคือ ผมมองว่าสองทีมเนี่ยมาถึงทางตัน
อืม
ที่ไม่มีทางออกที่ดีไปกว่านี้
ครับ
ตัววิสาดเองเนี่ยก็คงจะพยายามจะขยับขยายจากวอลเพราะว่าวอลเนี่ยเซ็นแพงมาก
เออ ครับ
2 ปีไม่ได้ลงแม้แต่เกมเดียว
ใช่
วิสาด จ่ายอานหลังอานเลยนะผมใช้คำว่า
ครับ
move on แล้วกันว่าคงจะต้องเปลี่ยนทิศทางแล้วล่ะนะ
อืม เฮ้ยผมฟังพี่พูดเนี่ย มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากคนเลิกกันเลยนะ
อ่ะ เอ้าว่าไม่ผิดนะ
เออ เหมือนแบบ เหมือนความรักที่แบบ
ไม่ผิด ไม่ผิด
มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะ
ไม่ผิดเพราะว่าคือ
เก็บไว้ก็เป็นเพียงแค่ระเบิดเวลา
ไปด้วยกันไม่ได้แต่ว่าถามว่ามีความรู้สึกดีๆมีความรู้สึกดี
โอ้โฮ เออได้ครับ ได้ครับ
มีความรู้สึกดีต่อกันหรือเปล่ามีแต่ว่า
เออ
มัน เราแยกกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแบบว่าไม่ได้มีการมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม โอ้โฮ
คือมองประมาณนี้คือคิดว่ามันถึงทางตัน
เออ ครับ
นะครับแล้ว ก็วิสาก็หาวิธีพยายามจะจัดการ กับตัว contract ที่มันมหาศาลมากของวอร์ดี้ที่เซ็นแต่คือตอนนั้นก็ต้องให้อะแล้วมันโชคร้ายคือเซ็นปุ๊บก็ไม่นานก็เจ็บปั๊บ
เจ็บเลย
ก็โชคร้ายไปนะครับก็ต้องอย่างนี้แหละนะ
ครับ
สำหรับเหมือนกันทางด้านฮิวสตันเนี่ยก็ฮิวสตันพยายามจะหักหัวเรือนะ
ครับ
โละตั้งแต่เดเรลมอรี
ใช่
GM นะต้นตำรับ
ครับ
ใจ อะไรเรียกว่าไม่ใกล้ไม่ไกลก็ใกล้ไปเลยวิธีการเล่นของเขาคือซัดสามไม่ก็
ใช่ ถึงห่วง
ได้ไปถึงห่วงแล้วก็เรียกลูกโทษได้เยอะ
ครับ คนที่ NBA โกรธมากนะ เพราะทำให้วิบัติภัยมาเยือน ทวีตเดียว
อ๋อใช่ใช่ใช่
คนจีนหมั่นไส้ทั้งประเทศเลยฮะ <laughs> อะไรของแม่งก็ไม่รู้ครับ
เออ เออคืออย่างนี้แหละคืออันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> แต่ว่าแนวการเล่นเนี่ยคือเขามาแนวนี้โค้ชเขาก็จ้างมาแนวนี้ผู้เล่นเขาก็พยายาม
ครับ อืม
build roster มาตามแนวนี้
ครับ
ผมคิดว่า Houston Rockets ใกล้แชมป์ที่สุดคือเมื่อ 3 ปีก่อนปีที่คริสพอลฮาร์เดนแต่คริสพอลตอนนั้นเอาวอริเออร์กับอยู่
คริสพอลฮาร์เดน
ไมค์เดียนโทนี่สร้างทีม Rockets ชุดนั้นมาเพื่อกำลาบวอริเออร์โดยเฉพาะแล้วก็ เกือบแล้วล่ะ ถ้าพอไม่เจ็บใครจะไปรู้อะไรเกิดขึ้นถูกไหมแต่พอเจ็บไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ครับ
ก็แล้วหลังจากนั้นก็ สร้างกลับมาอีกไม่ได้นะครับ ทุกอย่างก็แตกไปทีละชิ้น NBA เวลาสร้างเนี่ยมันก็ต้องทีมที่ตั้งใจจะได้แชมป์มันจะต้องได้ภายใน 2-3 ปี ถ้าไม่ได้ขึ้นมามันจะเริ่มยาก
แล้วทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าบทเวลาจะแตะพอมอเร่ไปแล้วเนี่ยมันก็ดูจะ
เป็นโดมิโนตัวแรก
ทุกอย่างมันดูพังเร็วมากเลย
ถูก
นะครับ ข่าวออกมาอย่างสม่ำเสมอว่าซูเปอร์สตาร์ทั้ง Russell Westbrook เองพอรู้ว่าตัวเองไม่อยู่ในแผนการทำทีมพอรู้ว่าแฟนๆก็ไม่ได้รักคุณเท่าไหร่แต่ว่าก็ตามโจทย์นะฮะเต่าฮะถ้าเกิดว่าเต่ามีญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยนะฮะฝากบอกด้วย
เต่านี่ไม่เต่าน้อยไม่ใช่เต่าน้อยใช่ไหม
ไม่ใช่
เต่าน้อยเต่านี่รัสเซลเวสต์บรูกเนี่ย
<chuckles> อยู่ตรงนี้ <chuckles> นะฮะก็เต่าต้องเข้าใจนะครับว่าผลงานเนี่ยผลงานของเต่าเนี่ยคุณรับไว้เนี่ยปีละ40กว่าล้านเหรียญเนี่ยนะฮะคุณจะ
<laughs>
turnover งี่เง่างี่เง่าแบบนี้ไม่ได้
คือ
เข้าเพลย์ออฟแล้วคุณจะห่วยอย่างนี้ไม่ได้
เอ้ยนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ผมเถียงแทนเต่านิดนึงผม
เออ
คือเต่าคือเต่า
เออ
เต่าคือ25แต้ม10 rebound กับอีก10 assist
และ
และ turnover
เออ
ทุกคนรู้
ครับ
คุณยอมจ่ายเต่า เพื่อแลกอันนี้ แต่คุณก็ต้องยอมรับว่าไอ้เต่าก็มีข้อเสีย
อ่า
อันนี้คือเต่าคุณก็ต้องยอมรับ
เออ
แต่ถ้า
option มันเป็นอย่างนี้
เอาใช่เป็นอย่างนี้แต่ถ้าเต่า
option เป็นอย่างนี้ อ่า
เป็น first
มันคือรถสวยเร้าใจขับได้เร็วเกาะถนนดีแต่ความร้อนขึ้น
ถูกไอ้มันจะสมบูรณ์แบบทุกอย่าง
เออ เออเออเว้ย
ถูกว่าเต่าก็คือเต่าคือทุกคนรู้ว่าเอาเต่าเอาเรียกเขาเต่าเป็นสบายใจ <laughs> อ่ะเต่าก็คือเต่าคือเต่ามาอะไรอย่างเงี้ยก็ง่ายๆว่าแสดงว่า
เออ <laughs>
Rockets เริ่มเห็นว่าแล้วว่าสร้างทีมกับเต่าโดยที่เต่าเป็นแกนร่วมกับฮาร์เดนน่าจะไม่
อา
work ก็เลยต้องเปลี่ยน
ครับ เออ
นะถามว่าเต่ามีโอกาสลุ้นแชมป์ได้เปล่ามีแต่ว่าก็คงจะต้องไปหาเคมีอันอื่นมาผสม
ยังมีอีกเหรอพี่
เฮ้ยผมว่ามันก็ยังมีแหละแต่ว่าก็ยังคิดไม่ออกเลยนะตอนนี้
สักหน่อย <chuckles> ก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่าไปอยู่กับ Lakers ก็ไม่รู้จะไปทำทีมเขาพังแล้วนะ
ยิ่งนั่นใหญ่เลยเลเกอร์เนี่ย
เออเพราะว่าเป็น เก่งก็ไม่พอเป็นตัวนำก็เก่งไม่พอเป็นตัวรองก็ยอมไม่ได้
เออ ต้องไปไหนไหมต้องไปอยู่กับเควินดูแรนเหมือนเดิมที่ไหน
ไปไหนอะ ไม่ได้เควินก็หนีอีกอะเออนะครับตอนนี้ก็ลากไปอยู่กับวอลใครพังใครกำไรใครน่าจะโหดร้ายกว่ากันในการตัดสินใจครั้งนี้
เออ ผมว่า เต่าต้องการเริ่มต้นใหม่กับทีมใหม่
ครับ
นะแล้วก็ได้เวสต์บรูกไปแล้วก็คู่กับบิลก็เดี๋ยวก็ไปสร้างใหม่สร้างได้มากน้อยแค่ไหนก็
คู่กับบิล ครับ มันจะเข้ากันได้ไหมอะ โอเคแหละตามศักดิ์และสิทธิ์เต่าต้องเป็นผู้นำแหละ
ไม่ เต่ากับวอลก็ไม่ได้ต่างกันมาก
อืม
เป็นผู้เล่น ที่
โชก
<laughs> โอเค ยิงไม่ค่อยดีแต่ว่าเขาเร็วทั้งคู่เร็วแบบไฟแลบเลยคือจังหวะเข้าหาห่วงเนี่ยคุณหาคนจับก็ยาก
ครับ ครับ
แต่เรื่องของความยิงคุณไม่ต้องไปหวังอะไรว่าเขาจะไปยิงดีขึ้นได้เท่านี้แหละทั้งคู่แหละ
<chuckles> ประมาณนี้
ประมาณนี้แต่ว่าความเป็น
ใคร turnover มากกว่ากัน
true ค วามเป็น true point guard ผมว่าวอลมีเยอะกว่า
ครับ
คือเต่าอาจจะมองจังหวะทำเองมากกว่าวอลนิดนึงนะครับในขณะที่วอลเนี่ยผมว่ามีความเป็น point guard ธรรมชาติมีมากกว่าเต่า
ซึ่งมันดูเป็นเรื่องย้อนแย้งมากเลยนะกับคนที่แบบ10 assist ต่อเกมแต่แบบเวลาทำไมมัน turnover เยอะมันจ่ายในจังหวะไม่ควรจ่าย
มันคืออย่างนี้แหละคือผมว่าเขาเป็นคนที่บางครั้งพยายามจะ
ครับ
push เกมมากเกินไป
เกินตัวไปนิดนึง
มันก็ต้องพยายามเล่นกับคนที่ดึงจังหวะได้อะไรแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวลองไปดูกับบิลซึ่งวิสาคงไม่ได้หวังอะไรมากว่าจะต้อง พลิกมาเป็นทีมลุ้นแชมป์ทันทีแต่ว่าอย่างน้อยก็อาจจะลุ้นเพลย์ออฟอะไรก็ว่าไป
ครับ แล้วปีหน้าก็ค่อยขยำใหม่
สำหรับ Rockets เนี่ยผมว่ามันยังมองยากว่าคุ้มหรือไม่คุ้มแต่ว่าคุณไม่ได้วอลคนเดียวคุณได้เข้าใจว่าสิทธิ์รอบแรกด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นของแถมมาถูกไหม
แล้วก็มีคาซินอยู่ตอนนี้
คือได้วอลมาโอเคถ้าคุณได้วอลในสภาพที่ใกล้เคียงกับก่อนเจ็บก็ถือว่า not bad นะดีลนี้
ครับแต่อย่าลืมว่าเราคงต้องปิดเบรก แรกกันด้วยเรื่องนี้เลยนะฮะแต่อย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาหนักๆของฮิวสตันคือเรื่องฮาร์เดนเอายังไงฮาร์เดนยังมีว่าไปโผล่ใน
หาเด่นไม่เอาใช่ไหม
Strippers Club นะครับ
ไม่ชวนไปด้วยวะ <laughs> ผิดตรงไม่ชวนเราไปเนี่ย
ชอบดูเฉยๆแต่ว่าชอบให้นั่งตัก
เฮ้ยหาเรื่องไอ้กูกลับบ้านไม่ได้แล้วไอ้ตั้มเอ้ย
<laughs> ไม่มีใครพูดชงอะไรเลยพูดเองแท้ๆมันได้ลมณ์ไหมพี่
เออ ให้กูกลับบ้านไม่ได้แล้วไอ้ตั้มเอ้ย กูไม่เคยไป <laughs> มึงทำไรกัน
<laughs>
เออ
นะก็ตอนนี้เนี่ยจะมีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็เจ้าตัวก็มีนายหน้าพูดออกมาช่วงเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกที่เทรด
อืม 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 ครับ อ่ะ
ไม่อยากอยู่แล้วฮิวสตันเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่าอยากจะตามไอ้เมเร่ไป
อืม อ่า
นะครับเพราะว่าซีกัน
อืม
ก็อย่าลืมว่าเป็นคนที่ออกแบบการเล่นอะไรมาให้
อืม
ดังนั้นฮิวสตันก็ยังเหมือนกับว่าระเบิดเวลาที่วางไว้ยังไม่หมดนะ
อืม
กับดักยังมีอยู่
เอาจริงๆว่า ดูไม่ดีเลยอะ Rockets คือคุณเสียเวสต์บรูกไปคุณได้วอลซึ่ง a lot of question mark สภาพร่างกายวอลจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วฮาร์เดนเนี่ย เอาง่ายๆว่า งองแงเอาง่ายๆว่าไม่อยากอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ไม่อยากอยู่กับฮิวสตันแล้วอยากไปที่อื่น ผมว่าลำบากแล้วคือแบบใครตอนนี้ขึ้นอยู่ใครอดทนมากกว่ากัน
ครับผมว่าใครหากู๊ดดีลให้ตัวเองได้ก็น่าจะเป็นแบบนั้น
ใช่ใช่คือเขาอยากย้ายเอาง่ายๆและ
นะครับข่าวก็ออกมาเนี่ยล่าสุดโอ้โหซูเปอร์ พาปากาด้าจะไปอยู่กับทางด้านของเคอรี่ให้ได้อะ
เฮ้ยถามเขายังเขาอยากได้เปล่า
เอาก็ไม่แน่นะเพราะว่า มันก็อย่าลืมว่าไม่มีเคลนะ
เออก็จริงก็อาจจะไม่
แล้วเหมือนกับว่าฮาร์เดนก็เริ่มรับสภาพแล้วแหละว่าน่าจะโอเคเป็นพระรองได้
เออ
นะครับ
Basket count. Touchdown.
คู่หูพอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง